ไอ้ซ้อนสองอีกแล้วพี่น้อง คักหลายพี่น้องเอ้ยคักขนาดอ่ะคุณแม่อะ อ่ะจับไหมเนี่ย ไปคนได้ไหม ดูสิดูสิจะจับให้ดูพี่น้อง ตัวแม่ ว้าวสะออนท้องมันพี่น้อง ในท้องมันน่ะ
ขาวจั๊วะเลย
ตัวแม่เด้อนี่เด้อ อันนี้คือตัวแม่พี่น้อง เบิ่งแซ่เบิ่งตัวผู้
เป็นซ้อนกันซ้อนกันก็ได้หลายละ
แม่ตัวผู้ก็ได้ ตัวผู้ก็ตัวบักใหญ่นั่นพี่น้องเอ้ย แม่ ไปพี่น้องไปขุดต่อจ้าแต่ว่าควายเดียวกัน
ลงมาหันแล้ว
ก็ควายเดียวนี่แหละมีควายเดียวนั่น ไปพี่น้อง ไปไปลุ้นกันอีกป้าพี่น้องจะไปสิพาไปเบิ่งน้ำก่อน
ไปถ่ายพี่น้องตรงนี้
มาในน้ำนะพี่น้องไปแห่งขึ้นไล่กว่าเก่าซะไผว่า ลงแหละเนี่ยนี่นี่นะพี่น้องเออกระเจ้าว่ามันลงแล้วนี่ มึงเนี่ยน้ำนะ เพิ่นว่าพากันมาปลูกหญ้าโอ้ย อืม ตัวสิขึ้นมาหอดเทิงเลย อีกนิดเดียว สมสื่อว่ากระเจ้าว่าพายุเข้าอะไรเนาะ คึม
ได้กระตื้อเลย ตัวแม่
อืม อืมเบิ่งด้วย นี่พี่น้อง <laughs> เบิ่งในท้องมันนะสักกระดอกกระเดียแท้ <laughs> ไป ไปรุ่นต่อพี่น้อง